สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันทุกคนกับขี้อวดจังนี้ กลับมาแล้วนะหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเราพยายามที่จะลดรายจ่ายนิดนึงเออไม่ใช่เพราะว่า เราจะไม่พูดว่าเราไม่มีตังค์นะเราจะไม่พูดคำไม่มงคลกับชีวิตเรานะจ๊ะทุกคนเราแค่พูดว่าเออรายได้มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะเออเพื่อให้ความสบายใจแล้วก็เพื่อเป็นความสิริมงคลกับชีวิตนะคะเราจะไม่พูดคำว่าเราไม่มีตังค์นะจ๊ะเออนะ <laughs> นั่นแหละเออทุกคน <coughs> ช่วงนี้เราก็นะอย่างที่ทุกคนเป็นนั่นแหละเออเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะการใช้จ่ายเงินต้องใช้อย่างมีสติเนาะทีเนี้ย ของต่างๆเออหนังทรงหนังสืออะไรกับ MewGulf ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะอ่ะลดลงนึงลดปริมาณความกิเลสความอยากได้ลงมานิดนึงนะคะก็เลยแบบเออห่างหายกันไปพักหนึ่งนะส่วนใครที่แบบทุนทรัพย์มีก็เต็มที่ไปเลยค่ะ support MewGulf ไปเลยให้เต็มที่ส่วนเราที่เป็นเออบุคคลระดับกลางระดับเกือบเกือบจะ ค่อนข้างลงไปนิดนึงนะก็อ่ะใช้จ่ายมีสติแล้วกันนะอะไรที่เราคิดว่าเราไม่ไหวแล้วก็อ่ะพอหยุดหยุดแค่ตรงนี้แล้วกันระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้ให้คนที่เขาไหวให้เขาไปต่อแล้วกันเนาะเราได้เท่านี้แล้วก็เท่านี้แล้วกันเนาะแล้วก็ฝากไปถึงน้องๆทุกคนด้วยหรือว่าพี่ๆก็ตามใครก็ตามที่แบบมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะเราไม่จำเป็นต้องแบบซื้อทุกอย่างที่เป็น MewGulf อันนี้คือเราย้ำกันมาตลอดมากๆเลยตลอดตลอดเวลาเลยทุกครั้งที่เรา มีการใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราจะเตือนสติตัวเองเสมอแล้วก็พยายามที่จะเตือนทุกคนไปพร้อมๆกันนี่แหละว่าเออเราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างของ MewGulf เราไม่จำเป็นต้องแบบ อ่ะคนนั้นซื้อว่ะคนนี้ซื้อว่ะเราไม่ซื้อได้ไงวะเออทุกคนเราอ่ะจะมีคติอยู่ข้อหนึ่งว่าประมาณว่า ถ้าเกิด มันมีสินค้าพรีขึ้นมาสักอย่างหนึ่งใช่ไหม แน่นอนว่าการโปรโมทอะไรเนี่ยมันจะแบบโอ้โหโอ้โหหามากทุกคนจะแบบกระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้คนนู้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้ feedback มันเยอะมากๆในวันแรกแล้วเราจะแบบเหมือน <laughs> อารมณ์เหมือนอุปทานหมู่ทุกคนเราก็แบบเฮ้ยอยากได้ด้วยอยากมีด้วยฉันต้องมีฉันต้องมีฉันต้องซื้อแต่ว่าทำไงฉันไม่มีตังค์อ่ะเฮ้ยเธอ ทุกคนลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูเราเราไม่รู้ว่าเราไปจำวิธีนี้มาจากไหนแต่ว่าไม่ได้คิดเองหรอกนะคือเราจะแบบเหมือนจะใช้ระยะเวลาในการ pre-order ต่างๆเขาจะมีช่วงเวลาให้ใช่ไหมอย่างอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อะไรเงี้ยเราจะไม่ซื้อก่อนในวันแรกเราจะเก็บเอาไว้ในใจ <laughs> ฮึบเอาไว้ก่อนฮึบไว้ในใจว่าเออถ้าเกิดอีกสี่ห้าวันข้างหน้าเรามาเปิดดูอีกครั้งแล้วเรายังอยากได้อยู่อะไปต่อถ้าเกิดเรากลับมาเฮ้ยไปดูอันที่เรา save ไว้เก็บไว้เนี่ย เฮ้ยมันรู้สึกเฉยๆแล้วมันไม่ได้อยากได้แล้วแล้วก็อะปัดตกไปเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วย คัดในการใช้จ่าย <laughs> เกี่ยวกับ MewGulf ไปหรือว่าของอย่างอื่นก็ได้ก็เป็นวิธีเดียวกันนั่นแหละทุกคนเราเห็นครั้งแรกเราอาจจะตื่นตาตื่นใจเราเป็นมันเป็นแค่ความอยากเฉยๆอ่ะมันไม่ได้แบบ เฮ้ยเราไม่ได้ต้องการมันจริงๆอ่ะเราแค่แบบเฮ้ยคนนู้นมีคนนี้คนนี้มีเราก็ต้องมีเออนะทุกคนเราเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปสั่งในวันแรก <laughs> เก็บไว้ก่อนฮึบฮึบไว้ก่อน ฮึบไว้นะแล้วก็กลับมาดูอีกทีทีหลังถ้าเกิดว่า เรายังคงอยากได้มันอยู่อะแสดงว่านั่นคือความต้องการจริงๆของเราแล้วก็ไอความอยากได้นั้นนะต้องต้องเขาเรียกว่าอะไร balance ไปกับ budget ที่เรามีด้วยนะทุกคนถ้าเกิด เราอยากได้จริงๆกลับมาดูแล้วก็อยากได้แต่ว่าเฮ้ยงบไม่พอว่ะอย่าต้องถึงขั้นไปกู้หนี้ยืมสินใครเลยนะจ๊ะถ้าเกิดงบเราไม่ถึงก็พอหยุดหยุดแค่นั้นไม่ต้องไปต่อไม่ต้องไปหยิบยืมคนนู้นมาคนนี้มาเพื่อจะซื้อของสิ่งนี้อะมัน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 ไม่ไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าไหร่เนาะเอาชีวิตเราไว้ก่อน <laughs> แล้วกันเนาะเออนั่นแหละทุกคนอย่างที่บอกอย่างที่เคยพูดไปทุกครั้งเลยเราเราไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อไหมถ้าเกิดเราพูดอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละไม่อยากให้ทุกคนที่จะต้อง ไปเป็นเดือดเป็นร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเพื่อจะเอามาซื้อของอะไรอย่างนี้เนาะใครที่ไหวก็ไปไปเลยเต็มที่สบายทุกเราแบบเราโอเคมากๆถ้าเกิดใครที่แบบทุนพอทุนถึงงบได้ไปเต็มที่เลยค่ะยิ่งแบบเออคนนี้เล่น Top Spender อะไรนี่คือแบบนับถือเขามากๆเลยนะเขามีเขามีโอเคเขามีทุนแล้วก็เขาพร้อมที่จะสนับสนุนแต่ว่าในส่วนที่คนไม่มีทุน เราจะถูกมองว่าเป็นคนที่ ไม่รัก MewGulf หรือเปล่าเป็นคนไม่สนับสนุน MewGulf หรือเปล่าอ่ะ คุณสามารถสนับสนุนและก็รัก MewGulf ได้ด้วย หนึ่ง ก็คือความรักนั่นแหละทุกคนความรักที่มีให้กับ MewGulf ความรักความหวังดีกำลังใจต่างๆแล้วก็การ retweet ข่าวการแชร์ข่าวเกี่ยวกับ MewGulf อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็คือแบบเป็นการสนับสนุนเขาแล้วโดยที่แบบไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเดียวใช้แค่ความรักแล้วก็พลังใจล้วนๆเลยเนาะแค่นี้ก็แบบเป็นแฟนคลับที่ดีที่น่ารักได้แล้วเนาะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องแบบมีตังไป Top Spender อะไรก็ได้อืมแค่นี้เราก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักเรา ทำตัวเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เขาแค่นี้ก็ดีมากๆมากๆแล้วเนาะอ่ะมากันที่เรื่องของเรากันดีกว่าวันนี้นะจ๊ะของมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> นะมีประมาณนี้มันกระจุกกระจิกเล็กๆแต่ว่าก่อนจะเริ่มเดี๋ยวขออนุญาตฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือหน่อยนะคะเออเอ้ยสเปรย์แอลกอฮอล์เขาสวยนะเนี่ยโอ้ดูสิดูสิลายใหม่หรือเปล่านะแจกหรือเปล่าเอ้ยไม่รู้เหมือนกันแจกไหมนะยังไงก็ติดตามกันได้นะจ๊ะในช่อง Channel Impen นะคะใน Twtter เนาะเออไม่รู้อาจ เอ้ยมีแจกหรือเปล่านะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแจกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเออมามามาเราเริ่มกันที่ <laughs> เริ่มกันที่อันแรกอันนี้คือมานานมากแล้วน้องดองอยู่นานมากเลยเธอ คือฉันจะเอามา แกะอวดตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าเอ๊ะมันจะ เสียเวลาทุกคนหรือเปล่าหรือยังไงก็เลยรอ คนอื่นด้วย <laughs> รอ พี่ๆน้องๆคนอื่นมานะจ๊ะ สิ่งนี้แน่นอนว่าเป็นหนังสืออันนี้อ๋ออันนี้ไปเสร็จ เป็นหนังสือหนังสือหนังสืออะไรนะ เป็นหนังสือที่ร่วมสนุกด้วยแหละ <laughs> อ่า อ่า แกะโหดเหมือนโกรธใครมา แกะโหดเหมือนโกรธรัฐบาล ชอบโวยวายอย่าทำไมชอบโวยวายทุกทีเลย <laughs> เวลาแกะของขี้อวดเนี่ยชอบโวยวาย จริงๆเป็นคนเรียบร้อยนะเนี่ย เรียบร้อยเหมือนผ้ายับที่พับไว้ อ่ะแค่นี้ก็พอขี้เกียจแกะแล้ว ขี้เกียจอ้า คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อที่คั่นหนังสือโถ โถถังนึกว่าแถมโปสการ์ด ตึง อ่า นี่เป็นที่คั่นหนังสือ และนี่ก็คืออือหือ เรียกได้ว่าโดดเด่นทุกคนจริงๆค่ะและนี่ก็คือแพรว หล่อแม่หล่อทุกคนเลยอ่ะ เฮ้ยแต่นิวนิวสวยว่ะเรื่องนี้นิวสวยใช่เดี๋ยวขอหาแป๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะ นิวขอขอเริ่มที่น้องนิวก่อนได้ไหมน้องนิวรูปนี้คือแซ่บมากแซ่บมากเธอ โอ้โหยอมฉันยอมหนู อือหือ เฮ้ยอยากดึงไปแปะฝาบ้านเลยอะ เพราะว่าจะติดนนทนนจะขาดตัวนะเนี่ยนี่ พี่มิว พี่มิวพี่มิว ไง โห คือจริงๆรูปนี้เห็นมาในทวิตแล้วแหละ มีความรู้สึกว่าอยากโดนเตะยอดหน้ามาก <laughs> ได้ไหม ได้คือแบบ มันแบบ เอ้ยวอนอะ วอนมาก <laughs> จริงๆอ่านนน้องนนนี่หน่อยน้องนนนี่หน่อยนนนี่ <laughs> นนนี่นนนั่นโอ้ย จริงๆนนนี่แบบ หุ่นในแบบมากเลยนะ เนี่ยอยากโดนเตะยอดหน้าอีกแล้วอะ <laughs> ทำไมฉันเป็นคนอย่างเงี้ย หล่อไหมหล่อ พี่มิวเซ็ตผมอย่างเงี้ยคือโอ้โห หืมเหมือนเคยเห็น เฮ้ย อ๋อไม่เบานะจ๊ะไม่เบา มีรูปเต็มไหมคะ อยากได้รูปนี้รูปเต็มมา <laughs> ได้ไหม ไม่มีหรอกโอ้โหเฮ้ย เตเท่มากรูปนี้เธอฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าแบบ การใส่ชุดเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย แบบเป็นสูทกุชชี่แล้วก็ เป็นเชิ้ตเป็นโบอะไรอย่างเงี้ยแล้วใส่กับกางเกงยีนอะ มันเข้ากันได้ไงวะ ฮะ แต่พี่มิวก็แบบ ยังหล่ออ่ะยังหล่อยังหล่อดูดิ ดูดิดูดิ แบบ เฮ้ย ได้ได้ไงวะ โคตรหล่อเลย ความตั้งหูเอ้ยคิ้วเขาสวยคิ้วสวยจังวะพี่มิว ฮะ ยังไง <laughs> ทำไมคิ้วสวยจังอ่ะอ่ะแล้วก็มีตรงนี้เป็นเหมือนจะเป็นสัมภาษณ์เนาะ สัมภาษณ์ของแต่ละคน อะไรอย่างงี้ The Power Never Stop ของพี่มิวนะจ๊ะจะเป็นหัวข้อนี้เด้อ นี่ หล่อรูปนี้หล่อมากเอาจริงก็หล่อทุกรูปมีรูปไหนที่พี่มิวไม่หล่อมั้งอะนอกจากรูปที่เป็นน่ารัก <laughs> เฮ้ย อันนี้ไม่มีอะไรหรอกทุกคน ไม่มีอะไรแค่เป็นอีกคู่หนึ่งที่ฉันคิดว่าก็เรียวอยู่นะโอ้คู่นี้ก็เรียวอยู่ อ่ะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว อ่ะหมดแล้วนะจ๊ะสำหรับแพรวเล่มนี้จริงๆซื้อเล่มนี้เพราะว่าลุ้น <laughs> ลุ้นลายเซ็นพี่มิวใช่ไหมเออแต่ว่าก็ไม่ได้นะจ๊ะอ่ะต่อมาอันนี้นี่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  อันนี้ไม่ได้ซื้อนะบอกก่อนว่าไม่ได้ซื้อ แต่ว่าฝากเขาปริ้นมาแล้วก็ อันนี้เป็นงานอาร์ตของคุณโมคุณโมคนดีคนเดิมของฉันนะคะก็คือวาดรูปสวยมากที่หนึ่งในดวงใจเลยจริงๆมาในธีมเจ็ดวันเจ็ดสีนะคะ <laughs> เจ็ดวันเจ็ดสีนะคะกับพี่มิวเด้ออ่ะรูปแรก เป็นอันนี้ สวยไหม สวยทุกคนดูแบบดูลายเส้นอันนี้คือจริงๆคุณเขาแจกไฟล์อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะแต่ว่าน่าจะลบไปแล้วตอนนี้ นี่ ก็เลยไปฝากเขาปริ้นมา สวยไหมสวยเนาะ เพราะว่างานพี่มิวเนี่ยขายไม่ได้นะจ๊ะห้ามขาย ใครขายคุณเขาสาบไปแล้ว <laughs> นี่ สีเขียวเหนียวซับเธอสวยไหม ลายเส้นเขาดีนะกับการลงส่งลงสี ซึ่งแบบ มันดีอ่ะ <laughs> เขาวาดสวยมากเลยอะทุกคน ดูดิ นี่ อ่ะ อันนี้ก็ต้อง ขอบคุณเอ่อ คุณแม่น้องก๋วยจั๊บด้วย <laughs> คุณแม่น้องก๋วยจั๊บเป็นธุระเรื่องการปริ้นให้นะคะต้องขอบคุณมากจริงๆนะคะเพราะว่าดิฉันก็ไม่สามารถ เอ่อไปปริ้นร้านไหนได้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปริ้นร้านไหนกันบ้างนะจ๊ะก็นั่นแหละคุณแม่น้องก๋วยจั๊บก็เลยเป็นธุระให้ แล้วก็จะมีอีกสองรูปตรงนี้ข้างหลังนี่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 ข้างหลังนี้อัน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 นี้สองอันนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของคุณโมนะเป็น ของ inter fan อะเอ้ยจำไม่ได้แล้วขอโทษ <laughs> จำจำจำชื่อเขาไม่ได้ นั่นแหละก็เลย แต่ว่าไปขออนุญาตมามาเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ มากันที่อันต่อไปอันนี้จะเป็นแบบพวกของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกแล้วนะ เออมาเริ่มจากอันนี้เลยดีกว่า อันนี้เป็นของ เป็นโปรเจกต์น้องกัฟโปรเจกต์วันเกิดน้องกัฟอ่า ของอะไรเอ่ย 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 คนของคณาวุฒิอ่ะ ถ้าพูดชื่อนี้แล้วทุกคนคิดออกไหมว่าตอนนี้เขากำลังมีโปรเจกต์อะไรกันอยู่ อ่า นั่นก็คือน้องโยกเยกนั่นเอง <laughs> ทุกคน จริงๆเขามีประมาณสี่ลายใช่ไหม สี่หรือห้าลายนั่นแหละ แต่เราเลือกน้องกัฟเว้นมา น้องกัฟเว้น เราเลือกอันนี้มา นี่ เลือกเป็นน้องกัฟเว้นเว้นมาจ้ะ แล้วมันต่อยังไงเนี่ย นี่ มันจะมีลายยีราฟ ลายน้องอาซาใช่ปะ แล้วก็โหลายน้องอาซา แล้วก็มีลายอะไรอีกอะนั่นแหละ แต่เราชอบลายนี้ที่สุดเลยอะมันกวนดีอ่ะ แล้วมันก็จะได้อย่างนี้ทุกคน นี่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  เป็นน้องโยกเยก จะโยกเยกกับอะไร อ่ะ ยืม ยืมหนังสือก่อน ยืมหนังสือพี่มิว นี่มันก็จะอย่างนี้ทุกคน นี่ดูดิดูดิ <laughs> ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้ววันๆ <laughs> วันๆก็นั่งโยกน้องเข้าไปอ่ะโยกไปลูก โยกไป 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 หล่นหล่นหล่นอ่ะก็ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้เป็นโปสเตอร์น้อง เอ้ยโปสเตอร์ <laughs> โปสเตอร์น้องโปสเตอร์โปสเตอร์น้องกราฟนี่เป็นแบบลายทานตะวัน จริงๆอันนี้เขาก็มี pre-order ด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นลายที่เราชอบเลย มันมีอยู่หลายลายแต่ลายนี้เราชอบมากๆ แล้วก็ได้มาฟรีด้วย เลิศ เลิศตรงนี้นะ กระจุกกระจิกหนึ่งจบไปแล้วนะ เดี๋ยวมากันที่กระจุกกระจิกต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นน้อง standee จิ๋วนะจ๊ะ แต่ว่านี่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 อ่ามองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยนะจ๊ะ <laughs> ทุกคนนี่คือน้อง โฟกัสไหมโฟกัสไหมนี่นี่อย่างนี้ดีกว่า นี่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 อ่านี่ นี่คือน้องทุกคน นี่น่ารักปะอันนี้เป็นผลงานของคุณโมเหมือนกัน คนเดียวกับที่ทำโปสการ์ดอันนี้นะ น่ารักเนาะ แล้วก็เขาแถม photo ไอ ดี มาด้วย สองใบ โอ้ น่ารัก ดูดิ คุณโมนี่เขาวาดรูปน่ารักเนาะ แล้วก็มีน้องจิ๋วสองอันนี้ นี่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  จริงๆอันเนี้ย คือแอบกรี๊ดตั้งแต่ เขาทำเขาทำของเขาเองอยู่แล้วอะจริงๆอะมันมีอันเนี้ยออกมานานมากๆแล้วเขาวาดเอง แล้วก็ไปสั่งทำอันเนี้ย เก็บอยู่คนเดียว <laughs> เมาเมาเก็บอยู่คนเดียวแล้วทีเนี้ยเราก็แบบโอ๊ยแอบกรี๊ดในใจว่าอยากได้แบบคือเปิดหารไหมหรืออะไรอย่างงี้แต่ก็ยังไม่กล้าบอกจนคุณโมเขาแบบมาเปิดเออหารกันไหมคะทุกคนอะไรอย่างงี้ก็เออให้เสร็จโจรแล้วก็เลยได้น้องมานะคะ ถ้าใคร จำเอ่อก่อนหน้านี้เราจะสนับสนุนงานคุณโมเขามากๆนี่คือแบบเชียร์ออกนอกหน้ามากเลยนะ <laughs> จริงๆจริงๆฉันชอบฉันชอบเขาแล้วก็อันนี้นี่ องค์เทพเสด็จแล้วจ้าทุกคน ถ้าขึ้นชื่อว่าองค์เทพเราว่าทุกคนน่าจะนึกออกกันแล้วนะจ๊ะ เอยองค์เทพจิ๋วหลิว นี่ก็เป็น standee จิ๋วน้องๆทั้งหมดอ่า เฮ้ยน่ารัก มีแถมโปสการ์ดมาด้วยอ่ะเนี่ย <laughs> ของคนนี้ก็น่ารักคือแบบ เน้นความ เน้นความน้องอ่ะเน้นความสามขวบอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ้ยน่ารักอันนี้อยากจะบอกเลยว่าได้ช้าอืมเพราะว่าทำไมสั่งคนสุดท้าย <laughs> จริงๆถ้าทุกคนจำได้ก่อนหน้านี้เราแกะลายนี้ไปแล้วเนี่ยเราแกะลายนี้ไปแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะมันมีแค่ลายนี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตอนหลังเขาก็มาเปิดอีกเป็นเจ็ดองค์เทพอ่ะน้องมาแบบพรึบพรึบทีเดียวเลยนะก็จะมีแบบเจ็ดองค์นี้ เจ็ดครบปะเนี่ย อ๋อมันรวม <laughs> มันรวมอันนี้ด้วยมีอันนี้หนึ่งอันนี้คือเป็นเซตเซตใหม่นะมีอันนี้หนึ่งลายนี้หนึ่ง ลายนี้หนึ่งอ่าลายนี้หนึ่ง อ่ะลายนี้ ลายนี้ อ่าลายเจี้ยม <laughs> ลายนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้จะเป็นน้องกัฟนะ ทั้งหมดนี้คือพี่มิวหมดเลย หมดนี้หมดนี้คือพี่มิวหมดเลยแล้วก็มีน้องกัฟอันนี้มา น้องกัฟเป็นคุณกัจจังนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า ดึมดึมอ๋อมันมีลายพิเศษด้วย อันนี้ลายพิเศษหลังจากเซตเจ็ดเซียนเจ็ดเทพก็คือเป็นลายนี้เอ๊ะลาย candy ลาย candy ลาย candy ซึ่งอยู่ไหนบ้างแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวเราขอแกะน้องแล้วก็มาเรียงให้ทุกคนดูนะจ๊ะ อันนี้ เป็นลาย เป็นลายเยี่ยม <laughs> แต่ว่าเราจะพูดแบบน่ารักๆก็เป็นลายเยี่ยม เยี่ยมใช่ไหมเยี่ยม อันนี้ทุกคนอยากจะบอกว่า เราสั่งช้าคือได้แบบได้เป็นเซตสุดท้ายเลยเพราะว่าลืม <laughs> เนี่ยมันก็จะกลับไปตอนที่ว่าเราบอกว่าถ้าเกิดอยากได้อะไรก็เก็บไว้ก่อนค่อยซื้อใช่ไหม <laughs> มันทำให้เราแบบเอ้ยบางทีก็พลาดบ่อยพลาดในการซื้อบ่อยแต่ก็โอเคแต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้จริงๆแล้วมันแบบเอาลืมลืมโจนี้ เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้จริงๆแต่เราจำวันผิด <laughs> ไม่ใช่จำวันปิดพีผิดนะคือจำวันที่วันนั้นน่ะผิด <laughs> โทษถัง ก็เลยเขาปิดไปแล้ววันนั้นน่ะ แต่ว่าเราก็ยัง ก็ยังเอาไอ้เนี้ยไปแจกอยู่นะ ยังแจกอันนี้อยู่คือเราแจกเอง ทีนี้ก็ยังไม่ตะขิดตะขวงใจอะไรจนแบบมีคนมาเมนชั่นว่าอ๋อวันนี้ก็เพิ่งสั่งไปนะเอ๊ะเพิ่งสั่งเพิ่งสั่งอะไรวะอ๋อ จริงด้วย <laughs> เขาเปิดพีเจ็ดเจ็ดเทพนี่หว่าอ้าวตาย <laughs> ยังไม่ได้สั่งเลยแล้วมันเลยเที่ยงคืนมาแล้วด้วยอ้าว เอาเอาไงดีล่ะทีนี้ <laughs> เอาไงดีพรุ่งพรุ่งนี้เช้าเออวันรุ่งขึ้นก็เลยแบบเอออนุญาตแบบขอเดมไปถามหน่อยนะคือขอสักหนึ่งเซตทันไหมคะตอนนี้สรุปว่าทัน ทันเว้ย <laughs> ทันเฉย ได้เป็นเซตสุดท้ายกลับมานะจ๊ะนี่นี่ ได้เซตสุดท้ายโหใจดีมากคือให้เราแบบมาเสียบตอนสุดท้ายพอดีเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นก็ไม่มีอ่ะไม่ได้ต้องไปตามหาเอาทีหลังอ่ะ ต้องไปซื้อต่อคนอื่นเขาแล้วถ้าอย่างนั้นนะ นี่ <laughs> อันนี้เป็นแบบ <laughs> นักรบผ้าอ้อมนักรบผ้าอ้อม <laughs> นักรบคือยังใส่แพมเพิร์สอยู่เลยลูกอันนี้แบบมีมิวเล่นกีตาร์ลูก คือเดี๋ยวนะสลับที่ให้น้องนิดนึง น้องแบบ อุปกรณ์น้องคือเกะกะมาก อ่ะหมดแล้วยังอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะ อันนี้เป็น คุณกัจจัง อันนี้ อันนี้ไม่มีแจกนะทุกคนเพราะว่าเรานั่นแหละอย่างที่บอกคือทันไว้แค่เซตเดียว <laughs> อดซื้อแจกเลยตอนแรกกะว่าจะซื้อแจกด้วย แล้วก็ อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้เป็น MewGulf candy นี่ นี่นี่อ่า อยู่ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ได้ไหม เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้เราโชว์ไปแล้วอะ เราไม่อยากแกะอันนี้จะเอาไว้แจกอุ๊ย นี่ นี่ทุกคนเดี๋ยว <laughs> ต้องแบบต้องค่อยๆกั้นหายใจ นี่ ทุกคน ดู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  อ่าเอ้ย ดีป่ะดีป่ะ อ่า ค่อยๆค่อยๆกั้นหายใจมือจะสั่นนิดนึงแล้วคน สวยไหมสวยเนาะเอ้ย ต้องแบบ กราบขอบคุณจริงๆที่ให้เราเป็นเซตสุดท้ายนะคะ ดีใจอ่ะ <laughs> น้องน่ารักมากทุกคน อ่ะส่วนใครที่พีไม่ทันนะคะเขาไม่ได้เปิดหาแล้วนะคะเขาปิดไปแล้วนะคะแต่ว่าเรายังมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกี่อันไม่รู้นะแต่ว่ามีมาแจกแน่นอนเอ้ยทำไงอ่ะติดตาม Twtter Channel Impend ไว้นะคะมีมาแจกแน่นอนแต่ว่าตอนไหนโอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่บอกหรอกแต่ว่าเฮ้ยสเปรย์ลายใหม่ก็สวยนะคะตึ๊บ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 นะแจกแต่ว่าตอนไหนไม่รู้ไม่บอกเลย <laughs> ทำไมเราทำตัวน่าสนใจจังเลยอ่ะวันนี้ฮะทุกคนจริงๆช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เราแบบ อยากขอบคุณตัวเองที่ว่า ทำขี้อวดขึ้นมาก็คือจะได้บ่นจะได้เมาส์กับทุกคนนะคือเป็นช่วงที่ได้ปลดปล่อย <laughs> เพราะว่าเวลาทำ react อะเราเราก็ต้องพูดเกี่ยวกับคลิปที่เรารู้ใช่ไหมเออมันไม่ได้มานั่งบ่นนั่งอะไรอย่างเงี้ยพอมีช่วงขี้อวดเราก็ได้บ่น มีใครฟังไหมไม่รู้มันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วขอให้ได้บ่นก่อนขอให้ได้ให้ได้พูดกับกล้องให้ได้แบบเออได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรได้รีแลกซ์บ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ดีดีดีขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้นะคะยังนั่งดูกันอีกนะคะขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ <laughs> ที่ติดตามเราแล้วก็ติดตามทั้ง MewGulf ด้วย ยังไงก็ อยู่ตรงนี้ด้วยกันไปนานๆนะคะรับรองว่าในวันข้างหน้ามันจะต้องดีมากแน่นอนถึงแม้ว่ามันจะยากสักนิดแต่ว่าเราเชื่อว่า ทุกคน ที่อยู่ ก็คืออยู่อย่างเต็มใจเต็มใจที่จะอยู่เต็มใจที่จะรักทั้ง MewGulf แล้วก็เต็มใจที่จะเอ่อ support ทั้งมิวทั้งกลัฟไปด้วยกันนะคะ โอเคขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้าแล้วก็ขี้อวดจันนี้ อี พี หน้านะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนตึ้งๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ใน react หน้าทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย